สวัสดีทุกท่านนะครับผมเวลา 10:30 นนะครับทุกท่านพอดีช่วงหนึ่งหัวค่ำไปดูยายสาวหลอกนะครับท่านนะครับผมก็นี้ก็คือเป็นไข่ไหมนะครับผมเป็นไข่ไหมพันนางขาวนะทุกท่านไข่นี้วางไข่มาวันที่12 13 เมษายนนะครับท่านวันนี้22แล้วก็เกือบ10วันนะครับท่านไข่ถึงฟักนะครับผมก็จะเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านรังขาวล้วนนะครับทุกท่านอีกแผ่นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นพันธุ์นางมุยนะครับทุกท่านนางมุยนี้ลักษณะรังจะเป็นรังสีออกอมชมพูนะครับทุกท่าน ครับผมก็ไข่วันเดียวกันเหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับผม ออกหมดนะครับผมแต่จะมีบางไข่เห็นไหมทุกท่านก็คืออากาศร้อนจัดบางทีนี่ไข่ไหมที่วางไข่ก็จะมีไข่ที่ฝ่อลีบไปนะครับท่านแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะแก้มมอนนะครับทุกท่านให้ไหมนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราหั่นไว้แล้วนะครับผม เราจะแก้มมอนนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับทุกท่านอากาศจะแปรปรวนหน่อยนะครับผมก็จะมีปัญหาว่านะครับผม ไข่ไหมบางทีฟักออกไม่เสมอกันนะครับท่านใช้เวลา 1-2 วันหรือ 3 วันกว่าไข่จะออกหมดนะครับทุกท่านก็ปกติแล้วไหมแรกฟักเนี่ยนะครับผมถ้า อากาศดีๆนะครับผมเขาอยู่ได้โดยที่ไม่กินอาหารประมาณ 3-5 วันนะครับทุกท่านนะครับผม เราก็อาจจะรอแบบวัน2วันให้ออกหมดก่อนแล้วก็แก้มพร้อมกันก็ได้นะครับทุกท่าน นะครับผมแต่ว่าบางท่านก็กลัวไหมตายใช่ไหมครับผมเราอาจจะแบบแก้มก่อนแล้วก็แยกออกนะครับผมก็จะเป็น2รุ่นนะครับท่านนะครับผม แล้วพอเวลาที่เราเลี้ยงให้อาหารเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลี้ยงเขาไปแล้วก็เร่งให้กินอาหารพร้อมๆกันนะครับผมก็จะสุกพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นการแก้มมอนนะครับผมก็หั่นใบมอนอ่อนนะครับทุกท่านที่จริงเราหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆก็ยิ่งดีนะครับถ้ามันจะได้กระจายทั่วเนาะแต่นี่เราเอาแบบเน้นสะดวกนะครับผม ก็โรยให้ทั่วนะครับผมตัวไหมที่ออกจากไข่นะครับท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกกระด้งนะครับผมแต่ตอนนี้เขายังเล็กเราใส่ใกล้ๆกันได้ แต่ก็ต้องแบบห่างกันหน่อยเพราะถ้างั้นเขาจะไต่มาหากันแล้วจะปนพันกันเนาะนะครับผม อันนี้2ปากนี้ถ้าเขาโตนะครับท่านก็จะได้ประมาณอยู่ที่ประมาณ35กระด้งนะครับ35-40กระด้งนะครับผมเพราะว่าเราใส่แม่พันธุ์เนี่ย นางขาวนี่จะเยอะหน่อยประมาณ60ตัวนะครับผมแล้วก็นางมุยนี่ก็คือเราเอาอยู่แค่ประมาณ40ตัวนะครับท่านนะครับ ก็โรยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รอนะครับท่านแล้วให้อาหารเขาประมาณ วันหนึ่งถ้าตัวเล็กอาจจะให้เช้าเย็นได้นะครับท่านนะครับผม เขาจะกินไม่มากนะครับผมแต่พอเวลาวัย2วัย3ขึ้นไปอาจจะปรับเวลาเป็นให้วันหนึ่ง3มื้อ4มื้อนะครับท่านเช้า กลางวัน เย็นแล้วก็ก่อนนอนได้นะครับท่านหรือว่าอาจจะเป็นเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นได้นะครับผมตามสะดวกของเราเนาะ คือเน้นเอาสะดวกคนเลี้ยงนะครับท่าน